ผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมที่2ฮะสำหรับ OMU.GG LoL August Tournament นะฮะ ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวเราตัดภาพเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับ
30 seconds until minions spawn.
ผมไปฮะ ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านทีม Eliminate Zone ฮะ ที่ตอนนี้ก็สลับไปอยู่ทางด้าน Blue Side ครับ กับทางด้านของSigma Esport ที่อยู่ทางด้าน Red Side นะครับ เมื่อกี้ก็มีการเดินมาโซนกันปกติฮะ ตรงนี้ติวีก็เดินมาปักวอร์ดเอาไว้ครับ เพื่อได้รู้ความเคลื่อนไหวของ jungle นะฮะ
Minions have spawned.
ก็คงไม่มีอะไรครับ น่าจะได้รู้ข่าวสารแต่ว่าเป็นทางด้านของSigma Esport ที่ไม่ได้เข้ามาวอร์ดแต่อย่างใดนะครับ แนะนำเลนกันบ้างดีกว่า ผมเลนบนฮะเป็นเจสที่เล่นโดยเตวี่ฮะเจอกับทางด้านทูเนเทียที่เล่นไซลาสครับ เลนกลางฮะเป็นวลาดิเมียร์ครับที่เล่นโดยชิปปี้เอสฮะเจอกับทางด้านของนิชิมิยะที่เล่นทางด้านของเอเรีย ตรงนี้ฮะแฮมดันนะผมที่เล่น jungle ด้วยลีซินครับผม เจอกับทางด้านของเมลี่ครับผมที่เล่นทางด้านของเฮคาริมฮะ ส่วนคู่ล่างครับผมเป็นเซตยาโซฮะไม่ใช่ เซตยาโซที่เล่นโดยวากาบอลกับทางด้านดันแคนนะโอ้ผมลิ้นรัวมากไปหน่อยขออภัย แล้วก็เป็นทางด้านเอสเรียลกับ ไอซาผมที่เล่นโดยปรัชญาหรือมาสเตอร์ฮะ ขอสลับมาเล่นคอมแปลกกันบ้างนะครับ โอ้ย ตบแปะมาจังหวะนี้ฮะแต่ว่ายาโซ damage ไม่น่าพอฮะน่าจะได้แค่ตอด เลนกลางฮะ เป็นนิชิมิยะที่จะ aggressive และตัดเลือดได้ดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่เขามี Blade Surge นะฮะ แล้วก็ auto ระยะ auto attack ที่ดูขี้โม้มากฮะมันดูไกลเกินกว่า melee champion นะฮะ แต่ GPS เขาก็มี sustain นะ เนี่ยดูดิ มันskill Q เข้ามาแล้วก็ถ้าอยู่ระยะถึงก็คือ auto attack ฟรี1ทีฮะ Blade Surge ของเขา ลีซินพยายามไหลมา gank เลนบนครับกับทางด้านนี้ฮะทูเนเดียเข้ามาดึงหนึ่งจังหวะไว้ติวอี้เป็นเปลี่ยนเป็นแฮมเมอร์แซนเข้ามาเคาะหัวแฮมดันไปอุ้ยแฟดมาแล้วโซดิเวฟไปสวยมากฮะติววี่กดเลือดมาแล้วเลเวลเด้งขึ้นมาต่อยังไงต่อมีเฮคลีมารับครับ ถือว่าคุ้มค่าและเพียงพอการรีด spell อย่างแฟลชไปได้ครับ แต่คือวลาดิเมียร์เขามี ความสามารถในการ sustain นะมันก็เลยจะแบบว่า อยากกดก็กดไปอยากกดก็กดไปเดี๋ยวดูเลือดคืน แต่คู่ล่างที่เป็น เซตกับยโสนี่เหลวเลเวล6ต้องดูกันฮะว่าจะยังไง มาตรงนี้ฮะ ลีซินของไฮมทันนะรอเข้าอีกหนึ่งรอบนะแต่ว่า minion มันเหมือนจะดันมาอีกหนึ่งรอบมาและเสียแฮมเมอร์สแตนไปแล้วครับยังไงต่อไฮมทันเข้ามาจะ safeguard ไปที่เพื่อนหรือเปล่าแต่ว่า minion มันเยอะเกินไปฮะได้ teleport จากทางด้านของลาดีเมียมา ลาดีเมียลงมาตรงนี้ฮะทูเนเดียน่าจะต้องสังเวยชีวิตไปแน่นอนฮะ sustain ขึ้นมาสวนแต่ว่าสุดท้ายครับเป็น first blood ให้กับทางด้านเตวี่ไปฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับก็ คือเมื่อกี้มันอยู่จุด position ที่โอ้ยเดี๋ยว teleport ลงเลนมาเลยครับ เพื่อไม่ให้เสีย wave นั้นแต่อย่างใดฮะ เพราะว่าเขาดันเข้า turret ไม่สุดนะฮะ แต่โซเขาไปแทงเนื้อวัวหนึ่งจังหวะฮะ อุ้ยและ ultimate มาพอดีฮะนิชิมิยะ ยังไงต่อเฮคาริมมาจังหวะนี้อุ้ยและแวนการ์ดเอ็ดไปไม่โดนครับและน่าจะต้องเป็นนิชิมิยะที่สังเวยชีวิตคา turret ไปฮะเพราะโดน turret ตีไปประมาณ2ทีครับ เอาฮะเป็นจังหวะที่แวนการ์ดเอ็ดไม่โดนฮะและทำให้ทางด้านทีมทีเบโซนฮะไหลมารวมตัวเพื่อเอามังกรแรกในเกมไปครับเพราะว่า1คือป่าคืออยู่บ้านนะฮะ2คือล่างก็คือโดนดันอยู่ครับ3กลางตายฮะ กลายเป็นว่าโกลิดสวิงไปที่ทางด้านของ EMZ ครับ 1,006 ทีตรงนี้ฮะ ต้องดูว่าจะทำยังไงกันต่อครับ โอ้ยดันแคนฮะเจ็บพอสมควรครับ โดนไป1ฮิตนะฮะแต่ว่าเขามี passive ที่สามารถ regenerate กลับมาได้อยู่ฮะ โอ้เคาะมาจังหวะนี้ฮะ ต้องเตะออกไปก่อนครับสำหรับเฮดบัต โอ้โห อ้าวบริเวณสตันมาได้ครับจังหวะนี้เบสเซิร์ชไปพยายามจะพอคองเลิกขึ้นมาสู้กับชิปเอสแต่ชิปเอสก็ซัดเทนสวนกับมา232นี้ damage แรงมากฮะนิชิมิยะพยายามตีสวนอยู่แล้วสุดท้ายเทปการ์ดจากทางลีซินมาแต่ว่า minion ยิง minion ยิงยังไงยังไงฟอร์เรดูเอ็ดกลางเอาไว้ไม่ให้เข้ามามีทางด้านของรัตติ้งโพชั่นเด้งขึ้นมาครับ เกือบตายฮะโดนแคสเตอร์ minion ลุมถึงอยู่เมื่อกี้ครับ แล้ววลาดิเมียร์กำลังจะมี ultimate อย่าง Hemoplague ขึ้นมาแล้วฮะ จะสวนเลยหรือเปล่าครับพอเลดูเอ็ดไปจังหวะนี้ไม่โดนฮะอ้าวและ ยังไงครับไม่ทันฮะ โดนทางด้านของวลาดิเมียร์ kill ไปฮะเพราะว่า Hemoplague มันจะ amp damage ตัวเองขึ้นมาด้วยนะฮะ teleport เข้าเลนมาจากนั้นปัดยาไฮมดันมาสองจังหวะนี้ดิวมาสเตอร์หาคนโขกแต่หัวไปลงที่เซตแต่จะดีหรือเปล่าครับลีซินก่อ safeguard มาจังหวะแรกแล้วอยู่ลึกไปฮะจะตบแปะเข้ามาคาเทเลต3คนตรงนี้ฮะแต่ว่าได้แค่ slow เพราะว่าอยู่ระฝั่งแฟดเข้าไปฟาดไปที่ทางด้านของลีซินและสุดท้ายฮะเป็น double kill ของเซตตรงนี้เหลือปัญญาอีกหนึ่งคนนะวักกบอลรับ damage ไว้มากเกินไปฮะแต่ปัญญาบอกว่าเดี๋ยวเก็บ kill ให้นะดันเคนพยายามเอาชีวิตรอดจากการ auto attack และเป็นทางด้านเอสเที่ได้ double kill ไปครับ เอาแต่ข้างบนฮะ เหมือนจะมีมวยเกิดขึ้นนะเมื่อกี้มองไม่ทันครับขออภัย เราไปดูกันดีกว่าว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นข้างบนนะ เอ้ยขออภัยอึ๊บชึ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 บไม่เกิดอะไรขึ้น ทุกคนยังไม่เห็นทุกคนยังไม่เห็น อ๋อ อ๋อ โอเค อุ้ย
Red team double kill.
น่าตัดกลับมาราวนี้แหละ โอเค คนไม่เห็นทุกคนไม่เห็น <laughs> ขออภัย ตรงนี้ฮะคาริมก็มาเอา referral ไปครับ และเหมยลี่สตาร์ทเครื่องมาชนทางด้านโทเน็ตเยียไปฮะแต่ว่ากด ultimate มาและเป็นเตวี่ที่เข้ามาเก็บ kill ไปได้แฮมดัน Sonic Wave ไปก็ไม่โดนอีกทีฮะกลายเป็น double kill จากทางด้านเจสครับ และน่าจะเรียกทริปเปิลต่อเลยแน่ๆครับเพื่อเอา turret ตรงนี้ครับ ซึ่งก็น่าจะการันตีว่าได้แน่นอน เพราะว่ามี minion wave แล้วรถถังมาอีกหนึ่ง wave นะฮะ น่าจะเอาเป็น first brick ไปเลย คูลางเอาเดี๋ยวก่อนตรงกลางเอาอีกแล้วฮะ เราไปย้อนดูกันฮะว่าตรงกลางบวกกันยังไงครับ
Blue team double kill.
พอเลดดูเอ็ดมาไม่โดนฮะเข้าไประเบิดเลือดก็ไม่โดนเหมือนกันครับ พายสปัดฮะ ยังไงต่อครับ กด sustain กลับมา ฟิวชั่นมา โอ้ดูดเลือดเริ่มแรงฮะ เบล8กับเบล9และยังไงต่อเฮโมเพกลงไปแล้วครับ จะ Vanguard Edge เมื่อไหร่ฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าไม่มีฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้ครับผม แล้วก็ตายครับ ข้างบนก็เป็น first turret ไปเรียบร้อยฮะ ต้องมาดูกันว่าช่วงกลางเกมนี้จะยังไงเพราะว่า Early Game ของลีซินนี่เดินเกมได้สะดุดนะฮะ ไม่สามารถจะ successful gank ได้เลยครับ แต่คืออย่างทางด้านทีมวิเมโซนนี่คือ ในช่วง late game นี่คือเขามี ทั้งวลาดิเมียร์ทั้งยาโซโอะนะ อุ้ยตรงนี้ฮะนิชิมิยะฮะไอแวนการ์ดเอ็ดเสียงมาอุ้ยและ shutdown ทางด้านของเจสไปได้ฮะ เอาครับ แต่ว่ามังกรที่2ฮะถูกแย่งไปครับไม่ใช่เป็นทางด้านของซิกมาอีสปอร์ตที่มา secure ไปได้ครับ ตรงนี้ Hex Flash ขึ้นมา Sonic Wave ไปไม่โดนโอ้ Headbutt Pulverize ครับผิดจังหวะไปหน่อยครับ กลายเป็นว่า Headbutt ไปก่อน Pulverize ฮะ ไม่ได้หมกเหลือที่นั่นเอง แต่รอบนี้ได้แน่นอนฮะมี ตันมาแต่ว่าดันแคนตบแปะมาจังหวะนี้ฮะพยายามจะเข้าต่อดันแคนอุ้มวัวมาและแต่ว่าวัวกดตีไปแล้ว teleport เติมลงมาจากทั้ง2ทีมฮะเป็นทางด้านของวลาดิเมียร์ที่มุดบ่อเข้ามาและเอาวัวไปได้ก่อนครับยังไงต่อให้มันเข้ามาลึกเกินไปหรือเปล่าทูเนเยียไฮแจ็คเอา ultimate มาได้แต่ไม่รู้จะ fight ยังไงต่อเพราะว่าตัว engage หายไปแล้ว1ตัวฮะ ไม่น่าไหวครับ และเหมือนจะแลกเอาเจสมายืนคู่กับเอเรียแทนนะฮะสำหรับทางด้าน EMZ ครับ ตรงนี้ฮะเข้ามาล้อมจับครับที่มิยาเสียฟอร์เรสไปแล้วฮะแฟดเข้ามาเคาะหัวแตกไปครับเป็น GPS ที่มาเก็บคิวไปได้คิลลิ่งสปรีฮะ13 นาทีครับการเงินห่างไปราวๆ 6,000 โกฮะ โอ้เตะมาจังหวะนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับ และวลาดิเมียร์ฮะ501ครับได้ให้เทคโปรโตเบลมาเรียบร้อยครับ ยาสุโอะได้เวสเกอร์กรีฟกับทางด้านของซีลมาแล้ว เซตได้ทางด้านของ Giant Belt นะน่าจะขึ้นเป็นเดดแมนเพลทฮะ ไปฮะอุ้ยเข้าไปโขก2จังหวะนี้สวยมากและโซนิกเวฟไปไม่โดนฮะยังไงต่อกระทืบพื้นไปดึงจังหวะฮะซีเทมเพสแล้วยังไงต่อ ไม่ใช่เทมเพสดิทำเพสเฉยๆฮะดันแคนโดนทางด้านของไฮมดันฮะ ไบซิเคิลคลิกครับหรือสิ่งที่เรียกว่าอินเซกบูฟนั่นเอง ดากอนเลชแล้วก็แฟลชนะฮะ ทำให้เปลี่ยนทิศทางครับ สวยมากๆครับจังหวะนี้
Rampage.
เอาละ ข้างบนฮะแรมเพจไปแล้วฮะรูเน็ตเยียจะมา ล้างแค้นให้เพื่อนได้หรือไม่ฮะแต่เลเวลที่ห่างกันถึง2เลเวลครับ รวมถึงไอเทมที่ค่อนข้างห่างพอสมควรนะฮะ จะไปจริงๆหรือเปล่าครับ เข้ามาดึงจังหวะนี้มาแต่ยังไม่ได้ไฮแจ็คมาเพราะไม่มีครับพยายามจะสะบัดสวนแต่ว่า GPS ฮะซัดเทนสู้ขึ้นมาอยู่ออโต้แท็กไปแล้วไทยบัตรมาไม่โดนนะแต่ว่าทรานซิชั่นกลับมาได้ฮะ กลายเป็นว่าเจ็บเองนะสำหรับทวนเยียร์ครับ เพราะว่าทวนเยียร์ยังไม่ได้ไอเทมอย่าง ไอเทมตัวเบลแล้วก็ไม่ได้รูเดนิโคเลยนะครับอุ้ยแล้วเดี๋ยว minion ฮะ เกือบตายครับ ดันแคนก็มาเคลียร์วาดเพื่อเปิดช่องทางให้วากบอลได้ดัน turret ฮะและดันแคนอุ้มอัดมาติดขื่อจังหวะนี้เอ็กซอร์ไปหนึ่งจังหวะฮะและสุดท้ายปัดยาครับโดน คิวคา turret ไปครับ ก็ถือว่าชาญฉลาดนะฮะกับการให้ดันแคนรับ damage ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสามารถใช้ skill W ขึ้นมารับก๊อก2ได้แต่ริวมาสเตอร์ฮะ เดินมาอยากโขกให้เพื่อนแต่ว่ามันลึกเกินไปครับ Sigma Esport อาจจะต้องใจเย็นฟาร์มมันก่อนฮะ เพราะว่าตอนนี้ Early Game คือพังไปแล้วครับต้องใจเย็นฟาร์มซ่อมก่อนนะ การที่ว่าเลือกมาเป็น Early Champion ถึง2ตัวแล้วไม่สามารถจะเดินเกมกันได้นะ เจสที่เตรียมขึ้นเอดับไนท์นะฮะแต่ตอนนี้ได้โยมูโกสเปดมาแล้วครับ200 Year เดินมาจ้าเอกกับเตียวอี้ฟาดไปหนึ่งจังหวะแต่โดนเคาะไปเปลี่ยนร่างเป็นคอและยิงมาหนึ่งทีครับได้แค่นั้นแน่นอนฮะไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้ นี่ฮะเจอของจริงนะสวนกลับมา เจ็บกว่านะครับ teleport ไปที่เลนกลางครับแต่ว่าจะเข้าไปเบรกการ TP ได้จริงๆนะแต่ว่า2 1ตรงนี้ฮะสุดท้ายตายไป teleport เพื่อมาจะช่วยเพื่อนแต่ตัวเองตายแทนครับ ตรงนี้หลิวมาสเตอร์มา ขวางไว้ครับ โหและยาสุโอะฮะได้เบียบซอสมาพร้อมกับ เพทอนแดนเซอร์ครับแล้วก็ฟอร์ฟซิตี้ฮะวลาดิเมียร์ได้2ลัดล็อตแล้วเตรียมขึ้นเป็น รับรองเด็ดแคปครับ เจสซี่ตายกลับไปก็ได้เดี๋ยวมาเรียบร้อยฮะส่วนไซรัสครับยังไม่ได้โปรเบลนะแต่ว่าได้เฮกเทคริเวอร์มันแล้วครับ ลีซินก็ยังของจมอยู่ที่รองเท้ากับเอนเชนวอริเออร์อยู่นะฮะ เอสเรียลตอนนี้ได้ไอซ์บอลกอลเลตมาแล้วคู่กับมานามุเนะครับ แล้วก็ไอออนเนียนบูทเกมเปลี่ยนเป็นมานะแต่ว่าตรงนี้ฮะ โดนอันติเมตขึ้นไปฮะลาสเบสทั้งจริงครับสำหรับทางด้านเอเรีย solo queue ไป ค่อนข้างจะฟาบิฮาอยู่ครับต้องฟาร์มสู้นะฮะ คือด้วยความที่ทางด้านของ Eliminate Zone พลิกมาเป็นตัวแบบเข้ากันหมดนะฮะ มันทำให้แนวหลังอย่าง SPL จะหาพื้นที่ poke ยากมากครับตอนนี้ ต้องดูว่ากองหน้า 4 คนของเขานี่จะสามารถรับ 5 คนไหวหรือไม่ฮะ ถ้า SPL ได้จ่าย damage จากการ poke ก็ไหวอยู่นะครับ เอ้าแล้วข้างบนฮะ solo queue ไปอีกแล้วครับ บัวขึ้นมารับตรงนี้เคาะ stun ไปยังไงต่อลีซินต้องเทปการ์ดเข้ามาช่วยและ เตะออกไปก่อนครับไม่งั้นทางด้านหลีมาสเตอร์ตายฮะแต่เป็นอีกไนครับที่สังหารไปได้ครับ ตรงนี้ยากและทูเน็ตเยียตรงนี้โดนไล่หวดอยู่ต้องแฟดออกมา กระบอลปักหวาดไปเอาแล้วโดนโซนิเวสมาแต่ว่าตรงนี้ครับ เซตบอกพวกเขาทำแล้วอุ้มมาปึ๊บปั๊บยังไงต่อตบแปะไหมไม่ขอ W ฟาดพอแล้วก็บอลปาลมไปแต่ไม่โดนทางด้านไฮแอมดัน ชิปปี้เอสรอเข้าจากข้างหลังครับและสะบัดท้ายสะบัดไปไม่โดนเทคเทปเวลเข้ามาแต่ว่ามีฮิวเฮกเติม damage สุดท้ายและมุดทางยูไปรีด damage ขึ้นมาได้หนึ่งช็อตหลุยมาสเตอร์ขึ้นมาตรงนี้และมีทีพีเติมมาจากนั้นปัดยาพยายามจะเอาโต้แท็กติดทางด้านของไอซ์บอลไปยังไงต่อมีวินมอลมาขวางไว้สุดท้ายน่าจะเบรกการเข้าตรงนี้เพราะว่าเลนกลางฮะ สกัดไอริเฟอรอลครับโขกไปถึง2 turret และไอฮิมิ inhibitor ด้วย โขกมาโขกกลับไม่โกงฮะ แต่ว่าบ้านเป็นรูอย่างนี้ครับเล่นยังไงครับ ตรงกลางครับมีพยายามจะเข้าแก๊งทางด้านของ GPS ให้ได้ครับแต่ว่าโอ้แล้วบอลเดดแคปตรงนี้ฮะมันแรงมากและยังไงต่อ Transfusion ไปฮะเก็บคิวไปได้ Sonic Wave ไม่โดนครับเฉียวไป โอ้ยแรงอยู่ฮะ นี่ครับนี่ครับไม่สนใจฮะก็มาดีครับยังไงต่อ GPS บอก 1 v 3 มุดเต็งกรีฟูนไปหลบได้แล้วยังไงต่อข้างล่างโดน solo queue ข้างบน solo queue กลางป่าไปฮะ โอ้โหชีเปสนี่ดึง space ไว้ให้เพื่อนได้ดีมากครับ และทางด้านของเฮครีมได้เฮตี้ฟอร์สมาแล้วนะฮะรวมถึงยาโสที่ได้อินฟินิตี้เรียบร้อย เซตได้เดนเพจมากับซับบอสน่าจะขึ้นเป็นกากอยต่อนะฮะ ในขณะที่ไซราครับเพิ่งได้โปรโตเบลมาครับ ลีซินได้มาครีเทดมาแล้วคู่กับฟาชครับผม เอเลียก็เช่นกันฮะเหลือชิ้นเดียวครับกับทางด้านชีนที่จะได้เป็นเฮดี้ฟอร์สคู่กับเบลลูนคิงของเขานะ ส่วนเอสเรียลได้อัปเกรดไปเป็นมุรามานาเรียบร้อยครับเตรียมขึ้นเฮกเทงเกอร์ แล้วก็อลิสตาผมได้ซีคอนเวอร์เจนมา เป็นบารอนชอไปในที 21 กับทางด้านของทีม Eliminate Zone ฮะ ตรงนี้ไหลเข้ามาฟอร์เรดขวางไว้ได้กดลูนคิงมา1จังหวะเรียบร้อยแล้วยังไงต่อตบแปะมาเป็นแวนการเอสวนกลับไปฮะ 1v2 ตรงนี้ฮะแต่ของตามมันจะไหวหรือเปล่าวะน่าจะทำให้ได้แค่สเปซครีเอทให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่า3คนเขาอยู่ตรงนี้ฮะ แต่เท่ากับว่าจะไม่มีอินเดียเล่นในไฟอันนี้ครับที่จะเป็นมังกรลมตัวที่3ของเกมฮะ เอ้ยตัวที่2เกมกับตัวที่3ของทีม Eliminate Zone ครับ น่าจะ secure object นี้อย่างง่ายดายฮะ เจสกับเซตมาไล่ต่อครับติวี่กด Shock Blast มา1จังหวะไล่ขู่นั้นหลิวมาสเตอร์ไปปรับเป็นแทงเมอร์แซนคอไปที่นะปัดยาเอาก็ได้ครับยาสูบวักกบอลแทงมา4แล้วก็15แทงลมไม่โดน1ขอแทง1ทีไม่ได้ ยังไงต่อขอแทง1คนไม่โดนปาโซนิกเวฟไปครับวักกบอลนะ บอกก็เข้ามาเลยครับ เท้ากระดาบใครจะคมเหมือนกันฮะ โอ้สไลด์เข้าไปด้วยให้เทคตัวเบลครับ หายไปเกือบครึ่งหลอดครับ และเอาบอลนชอบาก็แทกมายาโสขึ้นมาเลยฮะสำหรับทางด้านนิชิมิยะและอิเลียตายไปหนึ่งรอบเข้ามาโผล่อีกหนึ่งจังหวะแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยจากทางด้านอีเมโซนนะอีเมโซนแข็งแกร่งมากครับผมและชิฟฟี่เอสก็เข้าไปเก็บคิวรีเจนเดอรี่ไปได้ดับเบิลคิวจากยาโสและน่าจะจบเกมได้เลยหรือเปล่าชิฟฟี่เอสฮะโดนเธอ เลเซอร์ยิงตายไปครับ และน่าจะเป็นชัยชนะในเกมที่2ให้กับทางด้านของนิเมโซนผ่านเข้าไปสู่รอบที่4ฮะทีมสุดท้ายครับ ตีคนครับไม่ใช่ไปตีบ้านเนี่ยฮะไม่สนใจคนเนี่ยครับ เอาครับ triple kill จากเอสเรียล ยังไงไปตีตีตีเรียบร้อยครับผม ตามนั้นนะฮะ จบไปเรียบร้อยครับผมกับ แมตช์นี้นะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้าน Eliminate Zone ด้วย ที่ได้ผ่านเข้ารอบสู่รอบถัดไปนะส่วนแมตช์หน้าคู่หน้าจะไป ลงคู่ไหนก็ไว้ติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ